ไม่สร้างสรรค์พูดง่ายๆมันไม่สร้างสรรค์เอาซะเลยครับพี่น้องคืออย่างนี้ หลังจากมีการโหวตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เห็นภาพมีภาพของนายกเศรษฐาทวีสิน ไปจับมือของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารขึ้นมาจุมพิษ ด้วยความอ่อนโยนและอ่อมน้อม ด้วยความระมุนละม่อมอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละแต่แต่ครับ บางคนที่เห็นภาพเขาอาจจะมองว่าเศรษฐาทวีสินไปจับมืออุ๊งอิ๊งแล้วขึ้นมาจูบที่ฝ่าเออที่หลังมือ เฮ้ยผมบอกไว้ก่อนนะ เท่าที่ผม replay reset ดู แล้วแล้วมุมกล้องอะไรต่างๆผมเห็นครับ นายกเศรษฐาทวีสินจุมพิตมือตัวเอง จูบที่มือตัวเองแต่หยิบมือของคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาอย่างนี้แล้วจูบที่มือตัวเองครับพี่น้องครับ อย่างนี้ครับ แสดงความนับถือและห่วงใย แสดงความนับถือและห่วงใย ซึ่งถ้าผมไปค้นตาม ค้นตามอะไรนะเขาเรียกว่า อาภาพข่าวหรือการอธิบายในการจุมพิษมือครั้งนี้ของนายกเศรษฐาทวีสินที่มีต่อคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเนี่ย มันแสดงถึงความนับถือและให้เกียรติ บุคคลคนนั้นเปรียบเสมอเหมือนนะครับเปรียบเสมอเหมือนนะครับคนที่มีเกียรติมีศักดิ์มีสีเท่าเทียมกันพูดง่ายๆมีความเป็นคนเท่าเทียมกันไม่แบ่งชั้นวรรณะครับพี่น้องครับ เป็นการให้เปรียบให้ให้เกียรติสุภาพสตรี นะครับเหมือนเหมือนว่าเธอผู้นี้เนี่ยคือผู้ที่ควรเคารพและนับถือยกย่อง ถ้ามองตัวพอมองดูตามนะ จากคำอธิบายต่างๆถ้าไปมองมองเปรียบเทียบจากประเทศอังกฤษอ่ะพูดถึงนะ ถ้าเปรียบเทียบถึงประเทศอังกฤษบอกได้เลยว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่สูงศักดิ์และสูงส่ง ถ้าเขาจูบจุมพิษกันอย่างนี้นะ คือแสดงความนับถือและความห่วงใยด้วยความเคารพ แต่เพิ่นครับเพิ่นเลยไอ้เหี้ย ก็มีเหี้ยหางส้ม มีเหี้ยหางส้มบางตัวที่เป็นนักวิชาการ ที่แม่งความบอด นะครับความบอดอยู่ในบรรดาของโซเชียล ไอสัตว์ใครมึงขึ้นไล่มึงขึ้นอะไรเสร็จปุ๊บคนก็ดูมึงตลอดแต่เผอิญหัวคิดความคิดของแม่งโคตรต่ำตมเลย วิพากษ์วิจารณ์ไปทั่ว วิพากษ์วิจารณ์เนื้อหาหมายความว่า อุ๊งอิ๊ง กับท่านนายกเศรษฐา คิดอะไรไม่ดีไม่ร้ายทำนองชู้สาวอย่างนั้นอย่างนี้เฮ้ยไอ้เหี้ย บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยสันดาน บ่งบอกถึงลักษณะนิสัยสันดาน ความเลวระยำความบ้ากาม และนี่พูดตรงๆนิสัยสันดานระยำเลว แสดงถึงว่าตรรกะความคิดสมองของมึงนะที่บอกว่าที่บอกว่าแล้วว่าหัวก้าวหน้า หัวก้าวหน้าเชียร์คนที่ มีหัวก้าวหน้าแนวคิดที่แบบ เหมือนคนรุ่นใหม่ แต่เผอิญตรรกะความคิดของมึงในสมองนี่แม่งของมึงเนี่ยโคตรเหมือนกับสลิมขี้เปียกกปปส จำได้ไหมครับพี่น้อง สมัยก่อนเลย ที่มีข่าวมีข่าว พลเอ่อ ตั้งแต่รุ่นพ่อเขาเลยนะ ตั้งแต่รุ่นพ่อเลย ก็มีการโจมตีว่าทักษิณชินวัตรกินเด็กมั่งอะไรมั่ง ไปต่างประเทศแล้วกินเด็กอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยเฮ้ย มีข่าวมีข่าว ตีพิมพ์ข่าวโคมโคมเลย มีอะไรมีสัมพันธ์กับดารานักร้อง คือมึงเล่นตั้งแต่รุ่นพ่อไอ้พวกสลิมขี้เปียกหัวควยพวกเนี้ย และทุกวันนี้มึงก็ยังเล่นอยู่กลับมาเล่นอยู่กลับมาเล่นข่าวแบบนี้กลับมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้อีก แสดงสันลามสลิมแสดงความเป็นสันดานสลิมขี้เปียกกปปสออกมาได้อย่างชัดเจน วิพากษ์วิจารณ์พ่อเรื่องชู้สาว ไม่ว่าการกระทำแบบไหนอะไรก็แล้วแต่ ภาพข่าวออกมาอีกแบบแต่พวกมึงแสดงทัศนคติวิสัย ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ไปอีกแบบหนึ่งในทางลามกจกกระเปด ทำนองชู้สาวทั้งนั้น รวมแม้กระทั่งคุณอาของอุ้งอิงนั่นก็คือ นายกปูยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็อีกคนก็โดนพวกเฮียเนี่ยใช้วาทกรรมต่ำเสื่อมทรามทำลายชื่อเสียง โดยหาว่านะครับคุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตร แอบไปมีอะไรสัมพันธ์อะไรที่ไหนที่วอซีซั่น อะ สุดท้ายอะไรหรือเปล่า เรื่องราวต่างๆก็ไม่ใช่ไม่มีข้อเท็จจริงอะไรทั้งสิ้นมึงก็ไม่ออกมาขอโทษ มึงก็พยายาม พยายามที่จะวิพากษ์วิจารณ์ในมุมแง่ลบ ซึ่งเข้าใจได้ว่านั่นคือสันดานจริงๆและตอนนี้ไอ้คนที่บอกว่าหัวก้าวหน้ากองเชียร์หัวก้าวหน้ากองเชียร์พรรคก้าวไกลอันนี้ไม่ได้ด่าพรรคก้าวไกลนะ เดี๋ยวไว้ทีหลัง ไอ้กองเชียร์เฮียหางส้มอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยไอ้กองเชียร์พรรคก้าวไกลพูดผิดไอ้กองเชียร์พรรคก้าวไกลไอ้พวกเฮียอย่างเงี้ยไอ้คิดอคติเนี่ย คิดในทำนองที่แม่งเสื่อม ที่แม่งตรรกะวิบัติ ไอ้เหี้ยวิพากษ์วิจารณ์แม่งลอยหน้าลอยตาไอ้สัตว์ จะบอกไว้ให้การกระทำของมึงนี่นะของพวกมึงเนี่ยของมึงของพวกมึงเนี่ยเลวระยำต่ำบอล ความคิดไม่สร้างสรรค์ และไหนบอกว่ามึงเป็นคนหัวก้าวหน้ากันวะ ไอ้เหี้ยย้อนภาพย้อนหลังไปก็แม่งก็กลายเป็นว่าพวกมึงก็สลิมขี้เปียกกปปสดีๆนี่เอง ไอ้สัตว์ เรื่องวิพากษ์วิจารณ์ทางด้านการเมืองอันนี้ไม่เท่าไหร่ แต่มามามาพูดเรื่องแบบนี้แล้วก็ผมบอกได้เลยว่าแม่งระยำที่สุด ไอ้เหี้ยเห็นใครกอดกันจับมือกันมึงก็คิด หรือว่ามึงคิดตาม คิดตามสสที่อยู่ในพรรคก้าวไกลวะที่ว่าบ้ากามทุกวันเนี้ย ตกลงกูจะเลือกเรียกพรรคก้าวไกลว่าพรรคก้าวกามได้เต็มปากแล้วใช่ไหม คือหัวสมองของพวกมึงเนี่ยคิดแต่เรื่องอย่างนี้เหรอ รวมไปทั้งกองเชียร์เฮียหางส้มด้วย นี่คือคำถาม ไอ้สัส ถามด้วยด่าด้วย ไม่ต้องงงอย่างงง สิ่งที่มึงพูดวิพากษ์วิจารณ์กันไปเนี่ยต่างๆนานาไอ้เหี้ย มันกลายเป็นว่าเป็นความคิดที่แม่งเป็นการสร้างวาทกรรมที่เลวระยำตำบอลที่สุด ก็เห็นเห็นอยู่รู้รู้อยู่ ในสถานที่ฐานกำนันเยอะแยะมากมายในห้องประชุมซึ่งมีคนไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน แต่กลับกลายเป็นว่าไอ้คนพวกเฮียเนี่ยเอาภาพเนี้ยมาวิพากษ์วิจารณ์ เป็นไปได้ยังไง ไหนบอกว่าจะเล่นการเมืองอย่างสร้างสรรค์ไหนว่าจะวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างสร้างสรรค์ก็นี่แหละในเมื่อมีคนเฮี้ยแบบพวกมึงมึงก็ต้องเจอคนเฮี้ยกว่าพวกมึงนั่นก็คือกูนี่แหละ ที่เฮี้ยกว่าพวกมึงถ้ามึงจะเล่นแบบเฮี้ยๆกูก็เฮี้ยกับพวกมึงได้ ถ้าโจมตีกันด้วยวิธีนี้กูก็เล่นพวกมึงได้เช่นเดียวกันไอ้พวกเฮี้ยไอ้นักวิชาการเฮี้ย ไอ้คนเฮี้ย เฮี้ยหางส้ม ไอ้สัส มันไม่สนุก มันเป็นการเมืองที่ไม่สร้างสรรค์มันเป็นกองเชียร์ที่ไม่สร้างสรรค์เลย แล้วกูจะบอกไว้ให้ ทุกวี่ทุกวันที่มึงวิพากษ์วิจารณ์ไม่ว่าจะเรื่องเฮียอะไรก็แล้วแต่ยิ่งสร้างความเน่าเฟะให้กับพรรคที่มึงเชียร์ ก็เนื่องจากอะไรเนื่องจากกองเชียร์เฮียหางส้ม มันแสดงอาการแบบนี้นั่นก็หมายความว่าคนที่หนุนหลังมันคนที่มันเชียร์อยู่ ก็เท่ากับว่าคล้ายคลึงกับพวกมัน ไอ้สัส มันมีที่ไหนอะ ขนาดกูเป็นคนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยเชียร์นายกรัฐมนตรีเชียร์ฝ่ายรัฐบาล กูยังไม่เคยไปด่ากูยังไม่เคยไปวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์เรื่องเหี้ยๆของพวกมึงเลย มีแต่กูตั้งคำถาม อย่างคุกคาม อย่างเรื่องราวของการคุกคาม ประชาชนเรื่องราวของคุกคามทางเพศกูแค่ตั้งคำถามทำไมถึงไม่ออกมาแถลงไม่ออกมาชี้แจง กูไม่เคยไปพูดเหยียดหยามกูไม่เคยไปพูดว่าพวกมึงทำอย่างงู้นทำอย่างนี้กันกูแค่ถามว่าทำไมพวกมึงไม่ออกมา พูดง่ายๆออกมาแก้ตัวหรือแก้ต่างอะไรก็ได้ ว่ากูไม่ได้ผิดว่าผมไม่ได้ทำผมไม่ได้คิดแบบนั้น แต่พวกมึงเงียบกันหมด สอบกันเอง สอบกันเองก็บอกไว้ว่ามันไม่โปร่งใสไอ้เหี้ย มันเป็นคำถามของประชาชนกูไม่เคยไปก้าวล่วงกูไม่เคยไปบอกว่าเฮ้ยทำไมมึงไปทำนู่นนี่นั่นกันจริงเหรอว้ายไอ้เหี้ยไอ้คนนี้ไอ้สสคนนี้ไปทำอย่างนี้ไปนู่นนี่นั่นคนนั้นคนนี้กูไม่เคยไปพูด กูเพียงแค่ตั้งคำถามแค่นั้นเองตั้งคำถาม แต่พวกมึงตอบไม่ได้ นี่ คือการมองแบบการเมือง แบบมีวิสัยทัศน์ กูไม่ได้ตั้งหน้าตั้งตาโจมตีพรรคก้าวไกลนะเว้ย แต่พวกมึงมีเรื่องให้กูพูดไง มีเรื่องให้กูถามไงกูก็ถามธรรมดา แต่นี่ ก็อีแค่เรื่องของการที่นายกเศรษฐาไปจับมือของอุ้งอิงแล้วมาจุมพิษซึ่งจุมพิษมือตัวเองด้วยซ้ำ พวกมึงกลับกลายเป็นว่าหาเรื่องหาราวสร้างวาทกรรม ข่าวโลกี สร้างวาทกรรมว่าเศรษฐากับอุ้งอิงจะอย่างงู้นจะอย่างนี้ไอ้เหี้ยความคิดระยำตำบอลไอ้สัตว์เรียนมาซะเปล่าเรียนมาซะสูงไอ้เหี้ย ด่าแม่งเลยเหี้ยหางส้มตัวนี้ คนอย่างมึงนะ เชียร์ใครก็ไม่ขึ้นไอ้เหี้ยกูจะบอกไว้ให้คนอย่างมึงเชียร์ใครก็ไม่ขึ้นไอ้สัตว์ ถึงบอกไงต่อให้มึงเชียร์ก้าวไกลแบบไหนแล้วมึงยังมีความคิดแบบนี้นะ กองเชียร์ไอ้เหี้ยแบบมึงเนี่ยกูบอกไว้เลย พรรคเขาแย่ พรรคเขาแย่ เพราะคนที่มาพูดเรื่องนี้ก็มาจากคนที่เชียร์พรรคก้าวไกลทั้งนั้นไอ้สัตว์ไม่มีไหนอื่น คนที่พูดเรื่องนี้วิจารณ์เรื่องนี้มาจากพรรคก้าวไกลทั้งนั้นคือกองเชียร์เหี้ยหางส้มทั้งนั้น ไอ้สัตว์ นี่คือเรื่องแรก นี่คือเรื่องแรกนะ กูขอประนามเลย ไอ้เหี้ยพูด สร้างวาทกรรมมาตั้งแต่รุ่นพ่อจนมารุ่นอาแล้วยังจะมารุ่นลูกเขาอีก ไอ้กูไม่ได้ปกป้องอะไร กูไม่ได้ปกป้องอะไรแต่เพียงแต่กูบอกว่าหมายความว่าสิ่งที่มึงพูดสิ่งที่มึงคิดเนี่ย มันเป็นเรื่องสร้างสรรค์ใช่ไหม มันเป็นเรื่องที่สมควรพูดควรแสดงความคิดเห็นใช่ไหม ว่าเขาจะต้องคิดกันอย่างนั้นเขาจะต้องมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอย่างแบบนั้นแบบนี้ไอ้เหี้ย แม่งเรียนมาซะสูง คนติดตามเยอะแยะ ไอ้เหี้ยแต่มาพูดหมาไม่แดก หัวควายฝากเลยหัวควาย กองเชียร์หัวควายแบบมึงเนี่ย ระยำ เหี้ย เรื่องที่สองแล้วกันไปเรื่องที่สองไปเร็วหน่อย มันกลับเหมือนเดิมน่ะมันมาเหมือนเดิมมันรูปการแม่งมาเหมือนเดิม ไอ้สัตว์พอมาพูดถึงเรื่องนี้ก็เหมือนกันอีกนั่นแหละ อุ้งอิงแพทองธารอีกแล้ว วันนี้หรือเปล่าหรือวันไหนไปเปิด กิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเผอิญมีภาพ เผอิญมีภาพ ว่า ท่านสุรเชษฐ์หักพาน ท่านได้เดินเข้ามาพูดง่ายๆเดินย่อเดินย่อ เข้ามา เจอกับ มาทักหรือมา สวัสดีทักทาย คุณหญิงอ้อพจมานชินวัตร พร้อมทั้งกับอุ๊งอิ๊งแพทองธารได้นั่งข้างๆกับคุณแม่ ท่านสุรเชษฐ์ท่านก็เดินมานั่งเดินย่อนะเดินย่อมา เดินย่อมาเข้ามาสวัสดีทักทาย แล้วพูดคุยทักทาย พอเป็นกระใส พอเป็นคือประมาณว่าเข้ามาทักทายผู้หลักผู้ใหญ่ท่านสุรเชษฐ์ท่านก็เดินต่ำมาเดินต่ำนะใช้คำว่าเดินย่อต่ำเดินเข้ามาไม่ได้คานเข่านะไม่ได้คานเข่า อุ๊งอิ๊งแพทองธารก็นั่งอยู่ข้างกับคุณแม่และหันหลังไปคุยกับใครสักคนหนึ่งเผอิญจังหวัดนั้นท่านสุรเชษฐ์หักพาน เดินเข้ามาทักทายคุณหญิงอ้อแล้ว ยกมือสวัสดีแล้วพูดอะไรสักอย่างหนึ่งหลายคำแล้วแหละด้วยความนอบน้อมถ่อมตน คุณหญิงอ้อก็รับไหว้แล้วทักทายกลับ ไปหาท่านสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก แล้วจังหวะนั้นคุณอุ๊งอิ๊งก็หันมาเจอพอดีแล้วยกมือสวัสดียกมือไหว้สวัสดีท่านสุรเชษฐ์หักพานแล้ว แล้วนะครับฟังดีๆนะแล้วลุกขึ้นออกจากเก้าอี้ที่ตนเองนั่งซึ่ง ท่านสุรเชษฐ์ นะท่านสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กเนี่ยท่านนั่งท่านย่อตัวคุยกับคุณหญิงอ้ออยู่คุณอุ๊งอิ๊งก็ด้วยมารยาทด้วยมารยาทเลย อย่างงามเลยครับลุกออกจากเก้าอี้แล้วไปโค้งตัวข้างๆข้างๆของท่านสุรเชษฐ์หักพานด้วยความเคารพและนอบน้อมตอบเช่นเดียวกันคือไม่นั่งที่เก้าอี้ เพราะว่าท่านสุรเชษฐ์ย่อตัวนั่งคุยกับคุณแม่คือคุณหญิงอ้ออยู่ พี่น้อง ผมบอกว่า ก็มีการโจมตีอีกแล้วไปดูถูกดูแคลนมารยาท ไปดูถูกดูแคลนมารยาท ของท่านสุรเชษฐ์หักพานไปดูถูกดูแคลนมารยาทของอุ้งอิง แพทองธาร ไอ้เหี้ย พวกมึงนี่สรรหากันจริงๆ เหี้ยหางส้มกองเชียร์ก้าวไกล เน้นย้ำ เหี้ยหางส้มกองเชียร์ก้าวไกลทั้งหลาย ที่มึงวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่เนี่ย หาละ มันไม่มีใครเป็นทาส ยุคนี้ไม่ใช่ยุคทาส ยุคนี้เขาเรียกว่า respect ให้ความเคารพนับถือ ไอ้สัตว์ไหนบอกพวกมึงเป็นหัวก้าวหน้าก้าวไกล แต่ยังคิดไม่ได้ไอ้เหี้ย สมองหมาปัญญาควาย มาหาว่าท่านสุรเชษฐ์หักพานคานเข่าเข้าไปนอบน้อมเหมือนกับคุณหญิงอ้อพจมานชินวัตรเป็นเจ้านายชั้นผู้ใหญ่เป็นเจ้านายชั้นสูงศักดิ์ ไปเปรียบเทียบแบบนั้น สร้างความ สร้างความเข้าใจผิดให้กับพี่น้องประชาชน โดยการวิพากษ์วิจารณ์ ไปต่างๆนานาแบบมั่วซั่ว ไอ้เหี้ย เลยยำ อย่ามาเสือกบอกให้กูใจเย็นเดี๋ยวความดันจะขึ้นเสือก เสือกไอ้เหี้ย รัตนชัยมึงเสือกไม่ต้องเสือกกับกู บอกไว้ให้ อย่ามาบอกว่า กูจะความดันขึ้นมันเรื่องของกูอย่าเสือกเรื่องของกูมึงมีหน้าที่ฟังมึงฟังไป กูไม่สนนะ ถ้ากูพูดไปแล้ว กูเวลากูแสดง วิจารณ์หรือกูอะไรก็แล้วแต่อย่ามาเสือกยุ่งอย่ามาทัก ต่อให้เป็นแฟนตัวยงกันแล้วแต่กูไม่สนใจหรอก ไอ้เหี้ยปล่อยให้กูพูดไปเลย จะมาบอกให้กูหยุดเดี๋ยวความดันจะขึ้นมึงเสือกอะไรกับกู อยู่เฉยๆฟังเฉยๆ เสร็จปุ๊บ ก็มีไอ้คนพวกเหี้ยเนี้ยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ว่าเข้าสู่ยุคทาสนายบ่าวอีกแล้ว อีกแล้วครับ พยายามจะใช้วาทกรรมเหมือนตอนที่ทักษิณชินวัตรเข้าไปในวัดพระแก้ว เหมือนกันเลย มึงคือสันดานสลิ่มขี้เปียก จริงๆเรื่องนี้ต้องบอกเลยมึงคือสันดานมึงเริ่มใช้สันดานสลิ่มขี้เปียกกันแล้วไอ้เหี้ย สร้างวาทกรรมอีกแล้ว ภาพมันเห็นอยู่ทนโทษ ว่าพลเอกสุรเชษฐ์หักพานท่านเข้าไปโดยด้วยการขาดเอ่อเดินต่ำด้วยความนอบน้อมย่อเข่าเข้าไปไม่ได้คานเข่าไอ้เหี้ย มึงก็โยง อุ๊งอิ๊งแพทองธารพอเห็นสุรเชษฐ์หักพานเขาก็รับไหว้แล้วลุกออกจากเก้าอี้เพื่อให้เกียรติ ไม่นั่งเสมอเหมือนในตอนจังหวะที่พลเอกสุรเชษฐ์หักพานแกนั่งสูง เขาเรียกว่านั่งสูงนั่งคุกเข่าเนี่ยแต่คุกเข่าแบบนั่งสูง ไม่ได้คานเข่าเข้าไปพวกมึงก็มาตีกิน จะโยงเข้าไปหาเรื่องนายกับบ่าวนายกับไพร่อีกแล้ว ไอ้สัตว์ ความคิดตะกะพวกมึงนี่ส้นตีนหัวควยกันมาก จะบอกไว้ให้ วันนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ท่านไหนที่อยู่ในนี้ผมขอประทานอภัยที่วันนี้ด่าแหลกชิบหายเลยขอประทานอภัยครับ อันนี้พูดตรงๆ มันเป็นวาทกรรมเก่าๆวนๆซ้ำๆที่กำลังจะมาอีกแล้วจากไอ้พวกเฮียสลิมขี้เปียก ไอ้พวกสันดานสลิมก็ปปสไอ้พวกเฮียนี้ทั้งนั้น ไม่ใช่อะไร มึงต้องการอะไรจากสังคมก่อน มึงยิ่งทำอย่างนี้ยิ่งแสดงความคิดเห็นยิ่งวิจารณ์กันแบบนี้นะกูบอกไว้เลยไม่ต่ำจากไม่ต่างจากสลิมขี้เปียกสมัยโน้น ก็บอกแล้วไงมันคือสันดานของพวกมึง ยิ่งสันดานอย่างพวกมึงวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้เลอะเทอะเละเทะแบบนี้เมื่อไหร่แล้วก็บอกไว้เลยสันดานสลิ่มขี้เปียกวาทกรรมเน่าๆไอสัตว์ บอกไว้ให้ กูเห็นแม่งออกมาพูดออกมาไล่ออกมาพูดกันชิบหายไปปวงเลยเฮ้ยกูต่ำสถุนแต่กูไม่เคยไปวิพากษ์วิจารณ์ใครทำนองนั้นไอ้เหี้ย กูจะต่ำสถุนต่ำตมเพจกูจะพูดต่ำสถุนต่ำตมแบบแค่ไหนกูก็ไม่เคยไปวิพากษ์วิจารณ์บุคคลคนใดคนหนึ่งให้เขาดูมองแล้วด้อยค่าไอ้เหี้ย